หลักการเดียวกับการให้อาหารงูนะครับ ใช้หนูแช่แข็งแบบนี้นะครับ โอ้ เห็นไหม เว้ย อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน วันนี้เราเป็นวันให้อาหารของน้องขาวนะครับ ตอนนี้เราเตรียมเป็นหนูแช่แข็งนะครับ วันนี้ให้เป็นหนูทั้งตัวเลย ตอนนี้น้องขาวก็เริ่มหิวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเตรียมอาหาร เตรียมหนูแช่แข็งให้สัตว์เลี้ยงกันนะครับ และนี่ก็คือหนูแช่แข็งของเรานะครับ เราก็เอาออกมาจากช่องฟรีซนะครับ แล้วก็ทำการละลายน้ำแข็งด้วยการเอาไว้ในอุณหภูมิห้องนะครับ วางไว้ปกติ หรือว่าจะใช้พัดลมเป่าก็ได้ หรือว่าบางคนจะใช้เป็น เอาถุงซิปล็อกนะครับ ใส่หนู แล้วก็แช่ในน้ำอุ่นๆนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้รอจน หนูตัวไม่เย็นนะครับ หลักการเดียวกับการให้อาหารงูนะครับ ใช้หนูแช่แข็งแบบนี้นะครับ ของผมใช้เป็นเป่าพัดลมทิ้งไว้นะครับ ตอนนี้ก็ อุณหภูมิก็เป็นหนูปกติแล้วนะครับ หนูพวกนี้เป็นหนูไมซ์นะครับ ที่เลี้ยงในฟาร์มนะครับ ใช้สำหรับเป็นอาหารของสัตว์อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีความสะอาดนะครับ ไม่ใช่หนูที่อยู่ตามท่อนะครับ นี่เป็นหนูไมซ์นะครับ หนูไมซ์หนูเพาะเลี้ยงนะครับ เรามาปิดพัดลม เดี๋ยวเราจะเอาไปให้อาหารน้องขาวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องขาวเนี่ยจะบ้าคลั่งขนาดไหนนะครับ เขาจะกินทั้งตัวเลยนะครับ กลืนลงไปทั้งตัวเลย พวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมใส่ถุงมือ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บนะครับ โอเค ถุงมือพร้อม forceps ด้วยนะครับ อย่าลืมใช้ forceps นะ เพราะว่า สัตว์พวกนี้เขาฟันค่อนข้างคมนะครับ ผ่านมาเจอคุณบุญรอดกันนะครับ เห็นไหมน้องขาวเริ่มออกมาซุกซนแล้ว เราจะต้องล่อเขาไม่ให้เขาพุ่งมาหาเราเพื่อไม่ให้เขาตกลงมานะครับ มาทางนี้มาทางนี้ พวกเตกูเนี่ยเขากินค่อนข้างจุกนะครับ หลายๆ โอ้ เห็นไหม ค่อนข้างกินจุนะครับ เราก็ให้คำนวณปริมาณอาหารเองนะ อย่าให้เขากินมากจนเกินไปหรือน้อยจนเกินไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ ปรับแต่งกรงเล็กน้อยนะครับ ก็ทำชั้นให้เขาเดินขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงก่อนหน้าเนี่ยที่ไม่มีไอตัวที่ทางขึ้นนี่นะครับ เขาปีนขึ้นไปเองนะ แล้วเขาขึ้นข้างบนแล้วเขาก็กระโดดลงมานะครับ <laughs> เสียงดังเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าไม่ได้สูงมาก แล้วก็ตัวเขายังเล็กๆนะครับ น้ำหนักไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เลยแก้ไขโดยการทำชั้นให้เดินขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็สังเกตดูก็เขาก็ลงทางเดิมนะ ตามบันไดที่เราจัดไว้ให้ได้นะครับ คุณบุญรอดมากวนอีกแล้วอ่ะ <coughs> เดี๋ยวเราดูนะครับว่าเขายังตื่นตัวอยู่ไหมนะ เมื่อวานเขามีอาการแบบว่างับมือผมเล็กๆด้วยนะ เหมือนหิวอ่ะ เมื่อวานไม่ได้ให้อาหารนะครับ จับเล่นสักเล็กน้อย ให้เขาจำได้นะครับ พยายามจับทุกวันนะ จับเดี๋ยวแล้วก็อุ้มเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่อุ้มเยอะนะ เพราะว่าเขาเพิ่งกินอาหารเข้าไปนะครับ เนี่ยพอกินเสร็จปุ๊บก็เชื่องเลยเห็นไหม พอได้อาหารอิ่มแล้วก็เชื่องเลย ไม่สนใจเราแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ยังมา พุ่งมาหาอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ก็เชื่องแล้ว ตอนนี้เราก็ปูกาบมะพร้าวทั่วทั้งกรงนะครับ เพื่อให้ เขาสามารถเดินได้ง่ายนะ ตอนนี้เราปล่อยเขาเดินในกรงแล้วนะครับ เว้ย จิ้งจกอะมายังไงอะ ตอนนี้ขนาดตัวเขาก็ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ใหญ่กว่าเดิมเล็กน้อยนะ ถือว่าโตเร็วทีเดียวนะเตกูนะครับ ก็มีลายขาวๆนะ มีความเป็นสีชมพูเล็กน้อย เนื่องจากมีเชื้อของเรดเตกูนะครับ ในกล้องอาจจะมองสังเกตยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าแสงมันสะท้อน ขาดไปไม่ได้เลยก็คือเราต้อง พรมน้ำให้เขาด้วยนะครับ เขาจะชอบกินน้ำจากที่เราฉีดนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ ผมก็เติมน้ำไว้ให้ใน ถาดน้ำนี่แหละนะ เขาก็ชอบให้ฉีดน้ำใส่หัวนะครับ <laughs> บุญรอด ขวางทาง แล้วก็นี่เห็นไหมครับ เขายังกินน้ำจากที่เราฉีดอยู่นะ โดนเต่ารบกวนเล็กน้อยนะครับ ไม่รู้จะเดินมาขวางทำไม เดินมาเบียดทำไม เราก็พรมน้ำใส่กับมะพร้าวเหมือนเดิมนะครับ ให้ชื้นๆ ทำไมไม่กินน้ำจากในถังอ่ะ สำหรับวันนี้BalconZooก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ